ท่านราชา จะไปไหนหรอ พวกเรามาทำเรื่องสำคัญให้เสร็จกันเถอะ เจ้าทำอะไรเนี่ย อย่ามาถอดกางเกงข้าสิ ท่านคือราชามารกลับชาติมาเกิด พวกเราล้วนเป็นนางสนมของท่าน ตอนนี้เผ่ามารของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ท่านต้องขยายพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าของเราเอาไว้นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ข้าเป็นแค่นักเรียนธรรมดา จะเป็นราชามารได้ยังไง การที่ท่านสามารถเปิดหนังสือเล่มนั้นได้ก็คือหลักฐานไงคะ ใต้ล่านี้มีเพียงกายเซียนเท่านั้นแหละ ที่จะสามารถเปิดหนังสือเล่มนี้ได้ ไม่ผิดแน่ หรือว่าท่านกำลังรังเกียจข้าอยู่หรอ ใจเย็นๆก่อน นี่คือผลประโยชน์ของเราเชียวนะ เราจะไม่ปฏิเสธ เราจะปฏิเสธไปทำไมกันล่ะ ผู้หญิงออกตัวแรงขนาดนี้ ถ้าเรายังจะเล่นตัวแล้วก็ ถือว่าเป็นผู้ชายหรือไง เข้ามาเลย เย่ เบาๆหน่อยนะ ข้าเพิ่งจะเคยทำครั้งแรก ตอนนี้ไม่ใช่เวลา แต่ข้าถอดกางเกงออกแล้วนะ อย่ามาก่อกวน ปล่อยข้าออกไป ข้าทนไม่ไหวแล้ว เจ้ารู้ไหมว่าทำเรื่องอย่างว่ากับนางไปจะเกิดอะไรขึ้น หา เจ้าจะระเบิดตัวเองตายทันที ต้นกำเนิดพลังทุกอย่างบนโลกนี้เรียกว่าจี้ อยู่กึ่งกลางระหว่างฟ้าและดิน ผู้ฝึกฝนทั่วไปจะได้รับพลังงานจากสัตว์ที่ทำการทำพันธสัญญากันแล้ว จากนั้นก็ยืมพลังจากสัตว์เพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นพลังปราณ ส่วนกายเซียนที่เจ้ามีนั้นสามารถดูดกลืนพลังจีได้โดยตรง จากนั้นก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังปราณภายในร่างกายผ่านหลิงซิ่ง ดัดแปลงและการถ่ายทอดพลังไปให้สัตว์ พูดง่ายๆก็คือเจ้าเป็นแหล่งสร้างพลังงานนั่นเอง การทำเรื่องอย่างว่ากับจีเคอร์ไม่ใช่เรื่องเล่น แต่เป็นการปล่อยพลังจีในร่างกาย ซึ่งเจ้าที่เพิ่งจะมาบนโลกใบนี้ ยังไม่มีพลังเหลือเก็บอยู่เลย หากทำเรื่องอย่างว่าแล้วเจ้าจะระเบิดตัวตายทันที นี่มันพลังหยินหยางในตำนาน แล้วทำไมเจ้าไม่บอกตั้งแต่แรกเล่า เผ่ามารอะไร แล้วเจ้าคือใคร อธิบายมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ใจเย็นๆ ข้าบอกก็ได้ ในฤดูหนาวปีหนึ่ง ราชามารสวรรคต เผ่ามารจะเกิดศึกภายในนั้นขึ้น มนุษย์และเผ่ามารไม่ถูกกัน จู่ๆ มนุษย์ก็บุกโจมตี มีมารมากมายที่ถูกสังหารอย่างน่าอนาถ เพื่อให้เผ่ามารดำรงอยู่ต่อไปได้ ราชินีจึงตัดสินใจใช้วิชาลับ ผนึกสัตว์มารที่แข็งแกร่งที่สุด 15 ตัวเอาไว้ในร่างกายของข้า เปิดมิติและส่งเรามาที่โลกใบนี้ ข้าเป็นถึงภาชนะหน้าเดียวในตอนนี้ที่ก็คือพาสัตว์มารในร่างกายของ มารอให้ราชามารกลับมาอีกครั้ง รวมกับสัตว์มารทั้ง15ตัว ขยายพันธุ์และนำพาเผ่ามารให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง หรือก็คือข้าเป็นราชาแค่ในนาม แต่แท้จริงแล้วก็เป็นชายหลายเมียที่ไร้หัวใจสินะ พูดอะไรแบบนั้นล่ะ มารทั้ง15ตัวของนางอ่ะ เจ้าผ่านการคัดเลือกมาหมดแล้ว ทุกๆตนน่ะจะนำพาความน่าตื่นเต้นมาให้เจ้า นอกจากจะมีไก่ จิ้งจอก กระต่ายและก็เสือแล้วยังมีหมีกับกิ้งก่าด้วย ใครมันจะไปอยากทำเรื่องอย่างว่ากับกิ้งก่าเล่า ข้าเป็นถึงราชามารถ้าโดนจับได้ถูกฆ่าแน่ๆ เพราะมนุษย์รังเกียจเผ่ามารจะตายไป น่ากลัวเกินไปแล้ว ข้าขอปฏิเสธการขยายพันธุ์ สัญญาเซ็นไปแล้ว ตอนนี้เจ้าปฏิเสธไม่ได้ หากไม่ขยายพันธุ์ก็จะต้องปล่อยนางมารทั้งหมดออกมา จากนั้นก็ให้พวกนางกินเจ้าเข้าไปซะ สัตว์มารพวกนั้นต้องทำให้เราระเบิดตัวตายแน่ๆ เจ้าเป็นปีศาจหรือไง ต้องทำตามคำสั่งเท่านั้น มันถึงจะยอมช่วยเราผนึกพวกนาง จี้เคอร์อะไรนั่นน่ะดูโรคจิตมากๆ แต่ถ้านางคอยปกป้องเราก็คงจะปลอดภัยอยู่ ค่อยยอมให้นางทำตอนกลางคืนแล้วกัน จริงสิ เจ้าบอกว่าข้าสามารถเปลี่ยนจี้ให้กลายเป็นพลังของตัวเองได้สินะ แต่ทำไมข้าไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ เดี๋ยวพอได้สู้เจ้าก็จะรู้เอง สู้กับใครหรอ หรือว่า จ้า หลบการโจมตีของข้าได้ด้วยเหรอเนี่ย ไอเวรเอ้ย ข้าประเมินเจ้าต่ำไปสินะ ลูกชายเจ้าเมืองหลิว ต้าเตี้ยว ไอ้โจรสัตว์มารอยู่ไหนเนี่ย เอาออกมาให้เราดูหน่อย สัตว์มารสองดาวเสือ ใช่จริงๆด้วย บ่าวของพวกมันน่ะ ไปเรียกหลิวต้าเตี้ยวมาแล้ว ไอเวร ถ้าพวกเจ้าทำให้ท่านราชาบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว ข้าจะส่งพวกเจ้าไปลงนรกให้หมด เจ้าลงมือเองเลย ลองใช้พลังดู หา ข้ายังไม่เคยสู้ใครชนะมาก่อนเลยนะเฟ้ย จับมันไว้ เอาสัตว์มารออกมา ฮึ ไอ้สวะ เจ้าไปเอาสัตว์มารระดับสูงมาจากไหน มันน่าจะเก็บมาจากข้างทางละมั้ง <laughs> ฮ่าฮ่า ไอ้พวกบ้า อย่ามารังแกกันนะ เอาหมัดข้าไปกิน เอื้อ